มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แก้มบุ๋มไลฟ์สด หลังแม่ลีขอโทษ ลั่นหนูอาจจะผิดเองที่ยังยึดติด นางร้ายแก้มบุ๋มปรียาดาไลฟ์ชี้แจงอีกครั้งหลังจากคุณแม่อย่างแม่ลีได้โพสต์สตอรี่ขอโทษขอโพยเกี่ยวกับประเด็นดราม่า โดยแก้มบุ๋มพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นว่าหนูขอโทษ ผู้ติดตามและคนที่รักและเอ็นดูหนู ในเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด หนูอาจจะผิดเองที่ยังยึดติดกับเรื่องเดิม เราย้อนกลับไปดูสิ่งที่เกิดขึ้น พฤติกรรมบางอย่างอาจจะดูก้าวร้าวและทำตัวไม่น่ารัก เพราะเรารู้สึกว่าที่ตรงนี้ในไลฟ์ของเราเป็น safe zone ของเรา จนลืมคิดไปว่าสุดท้ายตรงนี้ก็คือสาธารณะอยู่ดี บางอย่างที่แม่พูดก็พยายามปกป้องเรา เพราะแม่ทุกคนก็รักลูกเหมือนกันหมด หนูบอกแม่ว่าเราจะไม่พูดเรื่องนี้กันอีกแล้วนะแม่ ก็เข้าใจ หนูสัญญาว่าหนูจะ move on จากความรู้สึกแบบนี้ออกไปให้ได้ แก้มบุ๋มไลฟ์สด หลังแม่ลีขอโทษ ลั่นหนูอาจจะผิดเองที่ยังยึดติด ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ